M M T V Fan Day eleven in Seoul ของคุณออฟและคุณก่อนเลยนะคะ ทุกคนช่วยปรบมือให้ด้วยค่ะ
เย้ ทำจนชุมเหมือนวาซาบิฉันไม่ใช่ซูชินะเธอ โอ้ยเกินไป ให้คะแนนเธอพันกันโลเธอมาแรงแซงมาแล้วเลย ร้อนเป็นไฟ เห็นเธอเมื่อไรหัวใจมันเริ่มเบลอเกิดอาการแบบหิวเธอ บอกเลยนะว่าห้ามเพ้อ เพราะเธอเพราะเธอไม่เคยจะเหมือนใคร อยากให้เธอหายไป แบบหมดตัวหมดหัวใจ แบบหมดตัวหมดหัวใจแบบหมดตัวหมดหัวใจ ไม่รู้ไปถึงใคร What's up แสบแต่รักแค่เธอยิ้มก็อิ่มแล้วครับ ชวนกินที่ไหนแต่ถ้าจะกินก็ได้ What's up แสบเป็นจี๊ดแต่อ่อนไหวเหมือน double cheese ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มันฉันไม่อยากเคี้ยวเคี้ยวเธอ รักเธอเนี่ยเหมือนกินบุฟเฟ่ refill ได้ได้ feel เท่ๆต๊อกบกกีราเมงโอเย่เอ๊ะต้องภาษาให้กับหม้อไฟ รักเธอเนี่ยได้หลายรสชาติสุดความรักที่หาโคตรยากใครมาแย่งเหอะคงโกรธมากไหนก็จะรอพอก็ไม่พอ เห็นเธอเมื่อไรหัวใจมันเริ่มเบลอเกิดอาการแบบหิวเธอบอกเลยนะว่าห้ามเพ้อ เพราะเธอเพราะเธอไม่เคยจะเหมือนใคร อยากให้เธอหายไปแบบหมดตัวหมดหัวใจแบบหมดตัวหมดหัวใจแบบหมดตัวหมดหัวใจ ไม่รู้ไปถึงใคร What's up แสบแต่รักแค่เธอยิ้มก็อิ่มแล้วครับ ชวนกินที่ไหนแต่ถ้าจะกินก็ได้ What's up แสบแต่จี๊ดแต่อ่อนไหวเหมือน double cheese ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มันทำไมอยากเคี้ยวเคี้ยวเธอ เพราะเธอเพราะเธอไม่เคยจะเหมือนใคร อยากให้เธอหายไปแบบหมดตัวหมดหัวใจแบบหมดตัวหมดหัวใจแบบหมดตัวหมดหัวใจ ไม่รู้ไปถึงใคร What's up แสบแต่รักแค่เธอยิ้มก็อิ่มแล้วครับ ชวนกินที่ไหน อยากจะกินอะไร ว่าซ่าแสบเป็นจีแสบอ่อมไก่ลิ้นดับซูชิ ถ้าไม่ได้ไม่ได้มันจะไม่อยากกินคุยกับเธอ